กราบสวัสดีแมวบองปูนกรุบกรุบเคเนีย มีคนคอมเมนต์ถามผมนะครับว่าเพลี้ยแมลงหนอน ระบาดในแปลงผักแก้ยังไง บอกได้เลยว่าคุณคอมเมนต์ถามถูกคนแล้วนะครับ ผมเองนั้นนะครับคือผู้ที่ไม่เคยทำสารไล่แมลงใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ผมเจอปัญหาเรื่องเพลี้ยระบาดอยู่ครั้งเดียวเท่านั้นคือเพลี้ยแป้งระบาดในมะเขือ ซึ่งผมได้ลงคลิปสั้นๆให้ดูแล้วนะครับ ในครั้งนั้นผมก็ได้ดูวิธีการแก้ใน YouTube นะครับ พี่ๆเขาก็บอกว่าให้เอา ขี้เถ้าสาดบางๆเข้าไปในมะเขือผมก็เลยทำตามเลยนะครับ ผลปรากฏว่าสุดยอดมากเลยนะครับ มะเขือผมหงิกทั้งสวนเลยนะครับและเดี้ยงและขุนไม่ขึ้นเลยสุดท้ายจะต้องถอนทิ้งทั้งแปลงปลูกใหม่ นี่คือหลังจากที่ปลูกใหม่ จริงๆแล้วโดยประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับ ผมนี่รู้เลยนะครับว่าทำไมเพลี้ยแมลงต่างๆจึงระบาดในแปลง ผมเชื่อในทฤษฎีของคุณมาซาโนบุฟุกุโอกะนะครับที่ว่าเราต้องทำแปลงให้สมบูรณ์นะครับเมื่อแปลงของเรานะครับดินสมบูรณ์ น้ำสมบูรณ์นะครับพืชก็จะสมบูรณ์ตามไปด้วยเมื่อพืชสมบูรณ์แข็งแรงนี่นะครับ เพลี้ยแมลงต่างๆที่มีอยู่ในสวนไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับมันมีนะครับประปรายเต็มไปหมดเลยแต่มันไม่ระบาด แต่ตัวผมเองนะครับก็ไม่สามารถเข้าถึง อย่างสุดใจแบบมาซาโนบุฟุกุโอกะนะครับเพราะว่านั่นเขาแรงจริงๆไม่ไถไม่พรวนนี่สู้ไม่ไหวนะครับ ผมก็ปรับประยุกต์ใช้ ตามประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้มานะครับมาดูนี่ คุณเห็นไหม ที่คุณเห็นมันดกอย่างนี้ไม่ใช่ว่า ผมปล่อยให้มันดกแล้วเอาไว้ถ่ายทำคอนเทนต์นะครับไม่ใช่ ที่ผมปลูกมะเขือปลูกพริกพวกนี้เพราะว่าผมมีความจำเป็นต้องใช้นะครับ เพราะแม่บ้าน ครอบครัวนี่เขาทำข้าวแกงขายนะครับซึ่งพริกหยวกที่ซื้อตลาดนี่แพงมาก นะครับกำนิดๆหน่อยๆยี่สิบ สามสิบบาทห้าสิบบาทแล้วนะครับ นี่ผมจึงต้องปลูกและนี่คุณดูนะครับ ขนาดผมอยู่กับพริกกับมะเขือผมทุกวันผมยังรู้สึกเลยนะครับว่าเฮ้ย มันคืองามคักแท้โอ้ยบอกเอ้ยไอ้ละออบแล้วละออจับหน่อยเลยนะครับ ไม่ใช่ว่างามอย่างเดียวนะมันดกด้วยนะครับมันให้ผลผลิตดีมากเลยนะครับ ดูนี่ นี่เห็นไหม โอ้สุดติ่งกระดิ่งวัวจริงๆนะครับนี่ นี่ นะดูดูนี่มาดู ดู ดกอีหลีบ่แมนดกขี้ๆนะครับ ซึ่งดก ที่เห็นอยู่นี่ดกเพราะปุ๋ยอินทรีย์นะครับไม่ใช่ดกเพราะปุ๋ยเคมี ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่เรา ปลูกและดูแลพืชผักด้วยปุ๋ยอินทรีย์แล้วมันจะดกแบบนี้ คนที่ไม่เคยมาเห็นเขามาดูเขาก็ยังว้าวนะ ขี้โม้จริงๆฉะนั้นก็เป็นคำตอบนะครับ ได้เลยนะครับว่า ผมไม่ทำสารไล่แมลงไม่ทำสารไล่แมลงใดทั้งสิ้นสิ่งที่ผมทำคือ ทำดินให้อุดมสมบูรณ์นะครับ เมื่อดินอุดมสมบูรณ์ต้นไม้ที่เราปลูกจะอุดมสมบูรณ์เองส่วนที่มาของความอุดมสมบูรณ์หัวใจสำคัญเลยนะครับ น้ำเนี่ยยังไงเราต้องมีแล้วแต่เรื่องปุ๋ยนี่ คุณลองตามดูเลยนะครับผมจะทำให้ดูนะฮะ จริงๆแล้วผมแอบลงไว้หลายรอบแล้วแหละแต่ว่ามีหลายคนก็ถามมาตลอดนะครับว่า ปุ๋ยทำยังไงทำยังไง ผมจะลงให้ดูนะครับใครพลาดแล้วพลาดเลยส่วนใครที่ไม่พลาด ก็อย่าพลาดส่วนใครที่พลาดแล้ว ก็อย่าพลาด เดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับแล้วก็ไม่ต้องจดไม่ต้องจำไม่ต้องแชร์นะครับ เดี๋ยวคนจะรู้เยอะผมไม่อยากให้คนรู้เยอะนะครับ พอรู้เยอะแล้วนะครับ มันจะทำให้คนปลูกผักงามนะครับ แล้วก็ปลูกผักได้สวยงามเออ ไม่ดีนะครับบาทกราบสวัสดีไม่โอโมจำมือเด้อบาทแต่ขมาดหนึ่งเธอมือว่าไทยเธอหน้า บาท ต่อให้ดื้อ